สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เป็นคลิป จะบอกว่าเร่งด่วนหรือ อะไรประมาณนั้นเนาะเพราะว่า พี่อ้อยได้รับการแจ้งมาว่าให้ช่วยทำคลิปนี้เพื่อกระจายข่าวนะคะ ส่งข่าวให้กับเพื่อนๆของลูกต่อนะคะ หรือว่าช่องกรฮาเฮสเตตัสนะคะ ได้ทราบข่าวนะคะว่า ตอนนี้นะคะลูกต่อได้เสียชีวิตแล้วนะคะ ได้จากพวกเราไปแล้วเนาะต่อไปนี้นะคะก็จะไม่มีช่องกรฮาเฮสเตตัสเข้าไปในช่องเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ คือก่อนหน้านี้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ลูกต่อมาคอมเมนต์รัวๆเลยใต้คลิปพี่อ้อยเนาะเข้ามาแบบเยอะมากๆเลย เข้ามาหลายคลิปหลายคลิปหลายคลิปเราก็ไม่ทราบว่าลูกต่อมีอาการอะไรหรือเปล่าเนาะแบบว่าพี่อ้อยไม่สามารถที่จะเข้าไปพิมพ์ตอบคอมเมนต์ได้นะคะ เนื่องด้วยพี่อ้อยมองไม่เห็นตัวหนังสือเนาะ ก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรก็ได้แต่ใส่สติกเกอร์ ให้ลูกไปนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันอีกหลายวันเลยเนาะก็มาทราบข่าวเมื่อกี้เองนะคะว่าลูกต่อได้จากพวกเราไปแล้วเนาะ เห็นน้องบอกว่าลูกต่อเสียไปตั้งแต่ วันที่ 13 นะคะ แล้วก็ศพตั้งไว้ได้แค่1คืนนะคะ เพราะว่าไปเจอก็คือเสียหลายวันแล้ว แล้วก็ ตั้งไว้สวดได้แค่1คืน แล้วก็ทำการปนกิจไปนะคะ แล้วก็ ลอยอังคารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพี่อ้อยมีรูปนะคะอยู่ในนี้เนาะแต่พี่อ้อยเขาขอว่าไม่ให้ โพสต์นะคะ ไม่ให้โพสต์รูปนะคะ ไม่ให้โพสต์รูปแล้วก็ ไม่ให้ ใครเห็นนะคะ เพื่อเป็นการไว้อะไรหรือเป็นการให้เกียรติกับผู้วายชนนะคะ ก็คือพี่อ้อยก็เลยไม่กล้าออกไปออกเอาโพสต์ออกไปเนาะ แต่ก็ เขาขอแค่ว่าให้ทำคลิปแจ้งนะคะทำคลิปแจ้ง นะคะ ก็เลยเข้ามาทำคลิปให้ลูกเนาะ ทำคลิปให้ลูกก็จะเห็นให้แวบเดียวนะคะ ก็คือเป็นรูปนี้เนาะ เป็นรูปที่ ตั้งอยู่หน้าโลงนะคะ ตั้งอยู่หน้าโลงนะคะ แล้วก็ได้ทำการปนกิจไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลอยอังคารเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็มาแจ้งข่าวให้น้องๆได้ทราบกันนะคะ ว่าลูกต่อเสียชีวิตด้วยอาการ ลิ่มเลือดนะคะ อุดตันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่กระทันหันมากๆแล้วก็หลายๆคนก็ไม่รู้เรื่องเหตุการณ์ล่วงหน้าเนอะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเมื่อกี้ลูกอุ้มนะคะช่องข่าวหรือว่าช่อง พ่ออุ้มพาแม่วาดพารวย <laughs> พ่ออุ้มพาอะไรนั่นเนาะ หรือว่าช่องไลฟ์สปอตไลท์นะคะของน้องอุ้มนะคะ ก็ ส่งข้อความมาถามว่าแม่รู้ข่าวไหมนะคะอย่างลูกอุ้มก็เรียกแม่เหมือนกันเนาะลูกอุ้มลูกวาดก็เรียกแม่เหมือนกัน ก็บอกว่ารู้ข่าวก็เลยส่งรูปให้ลูกอุ้มดูนะคะว่า เขาก็ถามว่าแม่เขาไว้วัดไหนก็บอกว่า เขาไว้แค่คืนเดียวนะคะไว้ได้แค่คืนเดียวแล้วก็ เผาในอีกวันหนึ่งแล้วก็ลอยอังคารไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลายๆคนมันก็อยากนะคะเพราะว่ารู้จักกันเยอะเนาะรู้จักน้องต่อเยอะแล้วก็หลายๆคนก็ถามหามาอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยมาแจ้งให้ทราบนะคะว่า ต่อไปนี้นะคะก็ไม่มีช่องกรเฮฮาสเตตัสนะคะเข้าไปทักทายน้องๆเนาะนอกจากว่าเขาจะมีผู้สืบสกุลหรือเข้าไปทำช่องต่อจากคุณพ่อหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ โทษนะคะพี่อ้อยไม่ได้ให้เห็นหน้าเพราะว่าพี่อ้อยแบบ <laughs> หน้าตาไม่น่ามองนะตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเลยนะคะก็ แจ้งข่าวให้ทราบนะคะเขาขอให้ลงได้แค่รูปช่องนะคะพี่อ้อยก็ ทำแคปชั่นเอาไว้ให้ กับลูกนะคะช่องนี้นะช่องกรเฮฮาสเตตัสนะคะหลายๆคนต้องรู้จักนะคะลูกต่อกรฮาเฮเนาะ ก็ ร่วมไว้อาลัยแล้วก็ส่ง พลังจิต ขอให้ลูกต่อนะคะสู่ภพภูมิที่ดีนะคะสู่ภพภูมิที่ดีนะคะเพราะว่าตลอดเวลาที่รู้จักกันมาลูกต่อก็จะเรียกแม่อ้อยตลอด จนกระทั่งให้ลูกต่อเป็นแอดมินให้ลูกต่อเข้ามาก็จะมีแต่เรื่องสนุกสนุกมาพูดมาคุยกันนะคะ ก็ขอให้ลูกต่อสู่สุคตินะคะสู่สุคติภพภูมิที่ดีนะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะร่วมส่ง แผ่เมตตานะคะส่งกุศลนะคะให้กับลูกต่อด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ